ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์นี้ สหรัฐอนุมัติขายขีปนาวุธให้ไทยกว่า เก้าร้อย ล้านบาท มีชัยแย้มรัฐธรรมนูญกำหนดสสไม่เกิน ห้าร้อย คน ย้ำไม่รวมอำนาจอปท นายกปัดคิดปิดประเทศ บอกกำลังเปิดให้พ้นเกลียดชังทุจริต หมอสมานชี้จัดลานเบียร์เข้าข่ายผิดกฎหมาย วิษณุเผยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไม่ได้กลั่นแกล้ง แต่เพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่คดีจำนำข้าว คดีหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าบุหรี่ของบริษัทฟิลิปมอริส มูลค่า หกจุดแปด หมื่นล้านบาท ลาวออกกฎหมายกันต่างชาติทำห้างค้าปลีก ผอ.กองสลากปัดเจ้าหน้าที่เก็บค่าหัวคิว ซื้อจองสลากล่วงหน้า แจ้งข้อหาหนุ่มแซวแอร์สาว มีระเบิดขณะขึ้นเครื่องบิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะ และอยู่กับดิฉันรัฐนานสิริวลีสุนิธิ พร้อมกับคุณเฉลิมวัชรถานนท์ค่ะ ก็กลับมาพบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะมาพร้อมกับอันดับข่าว เก้า อันดับในรอบสัปดาห์ที่เป็นประเด็นร้อนนะคะ ส่วนช่วงที่สามของรายการค่ะ เป็นช่วงของ Weekly จี้จุดโดยคุณเฉลิมสัปดาห์นี้ เห็นว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมากเลย
อือฮึ
อืม เป็นเรื่องของอะไรคะคุณเฉลิม
อืม เรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
เป็นการปฏิรูปโครงสร้างการศึกษาใช่ไหมคะ
ครับ นะ
ก็ต้องรอติดตามกันในช่วงที่สามของรายการนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะเราไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเข้าสู่อันดับที่เก้าของข่าวประจำสัปดาห์นี้เลยนะคะ เพราะว่าข่าวประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อันดับแรกเลยอยากพูดถึงเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาก็ได้ขึ้นสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ แต่ว่าได้มีการไปแซวกับสาวแอร์นะ
อืม
เหมือนกับการจีบเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม
ว่ามีระเบิดอยู่ในกระเป๋า
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
จะติดคุกเอา
ใช่ค่ะ
ไอเนี่ยนะมันเป็น ตลกร้ายอ่ะ
อืม
นะฮะผมว่า อย่างพวกเราหลายคนนี่ก็คงเคยเห็นนะคลิปจากเมืองนอกอ่ะ
ค่ะ
เมืองนอกเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะเล่นกันแรงๆนะมันจะมีอยู่สองประเภทไอ้คลิปตลกตลกเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือ โป๊ะโป๊ะเปลือยๆหน่อย
อ่า
เออดูไปก็หัวเราะไปขำไปนะ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งมันเล่นกันแรงเหมือนกัน
ใช่ ทุกครั้งที่ดูสงสัย อุ้ยเขาจะไม่โกรธกันเหรอ ถ้าเป็นคนไทยมาเล่นนี่น่ากลัวเนี่ยฮะ
คือคือวัฒนธรรมกับเราของเขากับเรามันไม่เหมือนกัน
อ่าบางทีชี้ให้เห็นกล้องเขาก็ตลกขำนะคะ
อ่าของเราเนี่ยนะถ้าคุณมาเล่นร้ายๆแรงๆเนี่ยนะ
อืม
เผลอๆเขาไม่รู้เนี่ยเขาตีคุณตายก่อนเนี่ยใช่ไหมอ่า
เออจะมีเรื่องมีราวกันตามมานะคะ
อ่า ทีนี้ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยหนุ่มคนนี้เนี่ยเวลาเขาเล่นนี่นี่คือตลกร้ายนะแต่ว่า
ค่ะ เขาบอกจะจีบ เขาบอกจะแซวรู้เท่าไม่ถึงการ
จะอะไรก็แล้วแต่ ผลร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันวิ่งกลับมาหาตัวเอง
อืม
เขาฟ้องเรียกค่าเสียหายสองล้านนะ
ใช่ เพราะว่าดีเลย์ไปหลายชั่วโมงนะคะ ต้องยกเลิกไปก่อนแล้วมาตรวจสัมภาระกันนะคะ
เออ เออเขาก็สำนึกว่าเขาผิดแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันสายเกินไปซะแล้ว
อืม อืม
คุณไปเล่นอย่างนี้กับการเดินทางได้ยังไง
เออ แต่คุณเฉลิมคะอันนี้มันมีในโลกออนไลน์
เออแล้วเรื่องนี้มัน
เขาออกมาบอกว่าบางกลุ่มนะ ออกมาบอกว่า เอ๊ะ เขาพูดเล่นๆหรือเปล่า แอร์ไปคิดจริงจังเกินไปหรือเปล่า
ไม่คุณพูดเล่นพูดจริงไม่ได้ถ้าผมเป็นพนักงานบนเครื่องบินนะและผู้โดยสารคนอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมฟังผมก็หนาวแล้ว
หลายร้อยชีวิตนะคะ
เพราะการขึ้นการขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะ ไม่ต้องมีคนมาพูดอย่างนี้นะเวลาคุณขึ้นเวลาเครื่องมันจะ take off เนี่ยผมว่าหลายคนนั่งสวดมนต์นะ
อืม ค่ะ
<laughs> เข้าใจไหม
อืม
เพราะเขากลัว
ค่ะ
นะเพราะการขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะเอ่ออันตรายจากเครื่อง
เสี่ยงเลยนะคะ ถือว่าอยู่อยู่ในความเสี่ยงอยู่นะคะ
อุบัติเหตุเนี่ยน้อยแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วโอกาสรอดก็น้อยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณไปคุณไปพูดเล่นอย่างนี้นะ
อืม
คุณจะพูดเล่นไม่พูดเล่นเนี่ยนะเรื่องอย่างนี้มันไม่ควรพูด
อืม
แล้วและผู้ชายคนเนี้ย ทำงานอยู่กับ
เป็นพนักงานรถไฟ
การรถไฟ
อ่า คมนาคมเหมือนกันนะ
เออคุณก็คิดดูที่ว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาพูดเล่นในสายรถไฟคุณเนี่ยนะ
จริงๆทำงานอยู่ในประเภทเครือข่ายเดียวกันเขาก็น่าจะอืม
ประเภทเออการขนส่งคมนาคมเนี่ยนะ
ๆๆ
มันจะต้องระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วคนเอเชียไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เขาไม่เห็นว่าเรื่องอย่างนี้เป็นตลก
อืม อืม
เขาคิดว่าเป็นเรื่องร้าย
มีผลถึงชีวิตของอีกหลายๆคนนะคะ
เออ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 และแม้แต่แม้แต่ในประเทศตะวันตกเองนะ ถ้าตลกแบบนี้เขาจะไม่กล้าเล่น
ใช่
เพราะขณะนี้เนี่ยนะทั่วโลกเนี่ย
มันไปอ้างอิงกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงด้วยนะ
มันเออมันมัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การกระทำแบบก่อการร้าย
อืม
นะคนทั่วโลกกลัวเพราะมันไม่รู้มันจะทำกับกับใครเมื่อไหร่ยังไง
อืมอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนผมก็คิดว่าเขาเข็ดจนตายนะ
ค่ะ เออเอามาให้
เออแต่กลัวว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
ใช่ ต้องมีค่าปรับค่าอะไรอีกนะคะ
<laughs>
ก็เอามาให้ฟังกันเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
เออ
แล้วก็เชื่อว่าพ่อหนุ่มคนนี้น่าจะเคล็ดไปอีกนานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เออ อืม
มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับข่าวอันดับที่ แปด ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ให้เป็นเรื่องของที่ประเทศลาวนะคะ เขาก็ได้มีการออกกฎหมายห้ามชาวต่างชาติค่ะ
อืม
เปิดร้านค้าส่งค้าปลีกที่มีวงเงินลงทุนน้อยกว่า
อืม
แปดพัน กีบ ล้านกีบนะซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อืมอืมอืม
สามสิบสี่จุดเก้า ล้านบาท
อืม ลาวเนี่ยมีคนประชากรอยู่ผมว่าประมาณสักไม่ถึงสิบล้านนะสักสิบล้านนะ
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นประเทศที่เล็ก
ๆ ค่ะ
และพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาเป็นประเทศสังคมนิยม
อืมอืม
นะฮะ ประเทศสังคมนิยมเนี่ยคุณจะเห็นว่าเวลาเขาออกกฎหมายอะไรมานะทุกประเทศนะไม่ใช่ลาวอย่างเดียวนะคุณจะเห็นว่าเขาเขาระมัดระวังเรื่อง
ค่ะ
ผลที่จะกระทบต่อคนของเขา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องธรรมชาติ
เรื่องการทำมาหากิน
เรื่อง ทำมาหากินเออ ไอ้นี่เขาไม่ได้ห้ามนะแต่เขาไปตั้งกฎให้จน
ค่ะ
เอ่อคุณจะเข้ามาเนี่ยคุณต้องเอาเงินเข้ามาจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณเข้ามาแล้วคุณก็เอาเงินในนี้ปั่นอยู่ในนี้อย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
เพราะว่า เอ่อการที่เขาออกกฎหมายนี้มาเนี่ยเขาปกป้องอะไรรู้ป่ะ
อืม
เขาปกป้องธุรกิจท้องถิ่น
อื
ที่เป็น
ม
เอส เอ็ม อี
อืม เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก
อ่า เอส เอ็ม อี เพราะว่าร้านค้าปลีกเนี่ยมันมันเกี่ยวมันคือ เอส เอ็ม อี อ่ะมันกระทบเอสเอ็มอีเขาขายบ้างเออเออ
คือเอาไว้ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาทำประชากรของเขาทำนะคะ
เพราะว่าอย่างเนี้ยเนี่ยเราก็หันกลับมามองบ้านเราเนี่ยนะขณะนี้บ้านเราก็กลายเป็นว่า
อืม
เรากำลังมุ่งหวังที่จะพัฒนาทำความเข้มแข็งทำโอกาสให้ เอส เอ็ม อีแต่
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยง่อยเปรี้ยเสียขาไปเยอะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นได้ยังไง
อืม คือหันไปทางไหนก็เจอรายใหญ่รายใหญ่หรือเปล่าก็เลย
เอ่อก็ไปเจอคือคือ
มีโอกาสยาก
คือมันไปเจอธุรกิจประเภทเดียวกันที่ทำได้ดีกว่าแล้วมันสู้กันไม่ได้เลยมวยคนละรุ่น
อืม เพราะเราไม่เคยมีการควบคุมหรือเปล่าคะหรือว่ามันละเลยหรือว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมไม่รู้ว่าคนคนคนไทยคนไทยที่ ที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้เขาโง่หรือว่าเขา เขาหลับตาข้าง
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ย
คือตอนนี้มัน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 ลำบากแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแล้วจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเดินทางไปในประเทศ ทุกประเทศนะผมท้าเลยทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่หรือประเทศเล็กประเทศสังคมนิยมหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ
สถานการณ์ของการ เอส เอ็ม อี ของเขากับเราเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
นะแล้วก็การค้าปลีกที่ไปตั้งอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอิทธิพลหรือว่ามีผลกระทบต่อคนท้องถิ่นเข้ามา
อืมอืม
แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้ออะไรนี่ก็เหมือนกับร้านค้า เอส เอ็ม อี อันหนึ่งอ่ะ
อืม
คนก็เดินเข้าเดินออกไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า เอส เอ็ม อี อื่นๆที่ไม่ใช่เป็นระบบเครือข่ายหรือโครงสร้างนี้เขามีความเข้มแข็ง
อืม
นะและคนคนของเขาคนท้องถิ่นของเขาเนี่ย ไม่มันก็ไม่เห็นความแตกต่าง
อืม
นะแต่บ้านเรามันไม่ใช่นะ
จริงๆมันก็ต้องสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้มันผมว่ามันมันมันช้านะมันลำบากแล้ว
อืมอืม
ขณะนี้จะไปอัดฉีดจะไปทำยังไงเนี่ย ก็ยังมองไม่เห็นทางนะเอาเงินเข้าไปเนี่ยเข้าไปแล้วทำแล้ว
ค่ะ
ทำแล้วไปขายไข่อะไรเงี้ยมันมันก็จะลำบากเราเราเห็นเรื่องของลาวเนี่ยเราก็เลยเอาเอามาพูดเพราะว่า
ค่ะ
เออลาวเนี่ยมีคนไม่ถึงสิบล้านนะ
ค่ะ
เขาทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาปกป้องไว้เลย
อืมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะคะ
นะ เขาเขาไม่ได้กีดกันการค้าว่าเขาไม่ได้แต่เขาบอกว่า
ค่ะ
คุณต้องมีเงินเท่านี้
อ่าถ้าเกินกว่านี้ก็มาลงทุนได้แต่ถ้าต่ำกว่านี้น่ะห้ามนะ
อ่าแต่เขาเขาจะมียิบย่อยคุมจิกเลยคอยดูเถอะ
อืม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 
นะฮะเขาก็ปกป้องคนของเขาไว้
ค่ะก็เอาข่าวเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าข่าวอันดับที่เจ็ดประจำสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะหยิบยกในเรื่องที่คนไทยหลายคนสนใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าได้มีการร้องเรียนนะคะว่ามีพนักงานเนี่ยเขาไปเรียกค่าดำเนินการ
อืม
ในการจองในการซื้อสลากนะคะสูงสุดรายละ
อือฮึ
สองพัน บาท
อืม
อ่า
พนักงานของใครไม่ได้บอกใช่ไหม
อ่า ค่ะ
อันนี้เนี่ยทาง
เป็นเป็นของธนาคาร
ข่าวนี้คือผอ.กองสลากปัด
ค่ะ ก็คือออกมา
ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เรียกเก็บค่าหัวคิว
เออใช่
ก็ ผมก็ว่าจริง
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกองสลากเนี่ยไม่ได้เป็นไปคนไปขายคิวให้กับใคร
แต่ที่ร้องเรียนนี่ของธนาคารหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเขาให้จองสลากผ่านธนาคาร
อืม
นะฮะอันนี้นะผมคิดว่า มันมี มันมีควันมันต้องมีไฟ
ค่ะ
นะมัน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 มีมูลความจริงเพราะว่าหลังจากข่าวนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเมื่อสองวันนี้นะ
ค่ะ
มีการเดินขบวนใหญ่ของ
ใช่แล้ว
ที่เลย
ที่จังหวัดเลยร้อนอยู่เหมือนกันนี่ฮะเรื่อง
เคสอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
เขาไปจองแล้วเขาไม่ได้
เขาบอกว่าไปนอนรอหน้าตู้ข้ามวันเพื่อที่จะกดตู้เอ
ใช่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 
ที เอ็ม เพื่อจอง
จะ เออพอพอจองเสร็จแป๊บเดียวประกาศผลออกมาคนส่วนใหญ่ไม่ได้ฉลาก
ชาวบ้านข้องใจสิทำไมหมดเร็วจังเลยนะคะ
อ่าอ่า ทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะ คิดถึงครั้งหนึ่งตอนที่เขาเอาหุ้นของปตทเข้าตลาด
อืมอืมค่ะ
ภายในเวลา แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
หมดเลย
เออคล้ายๆกันหรือเปล่า
มันเหมือนกับมีการล็อกไว้
อืมอืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะว่าคนโอ้โหคนนิยมมากมาจองคิวกันเยอะแยะเลยแต่พอเปิดพั่วออกมาเนี่ย ไม่รู้ใครได้ไปหมดเลยทีเดียวเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆเรื่องนี้เนี่ย <coughs> ถ้าทางกองสลากไม่ควรจะ ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะมันเช็คง่าย
อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นกับธนาคาร
อืม
นะ ที่เป็นคนทำเรื่องนี้
ค่ะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกธนาคาร มันเกิดขึ้นบางที่
อืม ค่ะ
นะเช็คทันทีก็รู้
นี่ขนาดผ่านจองผ่านกันทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทั้งตู้เอที
โอ้อิเล็กทรอนิกส์
เอ็ม ทั้งระบบออนไลน์ยัง
ข้อมูลมันอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์
อืม
แต่ผมเป็นคนบอกว่าในอิเล็กทรอนิกส์มันคือข้อมูลอะไร
สุดท้ายก็ไม่พ้นมืออยู่ดีนะคะ
อ่ามันมันเออมันมันผมว่านะคือ คือคนเนี่ยถ้าจะไปหาอะไรจากมันเนี่ยนะแล้ว เออ มันทำได้
ทีนี้มันไปเกิดปัญหาต่อเนื่องกันอีกที่ว่าพอซื้อไม่ทันก็ต้องไปซื้อกับอีกเจ้าหนึ่งราคาแปดสิบบาทอ่า
มันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคนที่ได้สลากไปเนี่ยจะกลายเป็นยี่ปั๊วรายใหม่
ค่ะ
อาจจะไม่ใหญ่เหมือนกับห้าเสือ
อืม ค่ะ
แล้วสลากมันก็คุมไม่ได้
อืมอืม
นะ มีข่าวมาบอกว่า เขาขายที่แปดสิบบาทแล้ว
ก็เขาซื้อมาแปดสิบบาทอ่ะ
เขาก็ซื้อเขาขายอย่างนั้นไอ้คนซื้อรายย่อยไปไปขายเกินเก้าสิบบาทขายเกินแปดสิบบาทโดนจับติดคุก
ก็เหมือนกับไปสู่จุดเริ่มต้นที่มีราคาเกินแปดสิบบาท
โดนจับโดนปรับ กลับ กลับ กลับไปอย่างเก่า
ทีนี้ควบคุมยากกว่าเดิมอีกนะคะ
แต่ผมว่าคณะกรรมการกองสลากชุดนี้เขาไม่ยอมผมว่าเขาเอาเรื่อง
อืม อืมอืม
นะเพราะอย่างนี้นะ
ขนาดห้าเสือเขายังเคลียร์ปัญหามาแล้วเลยนะ
ถ้าถ้าปล่อยเรื่องนี้ผ่านนะคณะกรรมการชุดนี้เสียคน
อ๋อ
ไอ้นี่เรื่องนี้เรื่องเล็กด้วย
อตอนนี้เหตุเพิ่งเกิดนะก็รีบๆเคลียร์ปัญหากันนะคะอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อเพราะว่ากลไกของสลากมันก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เหลืออีกหกอันดับข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะเกริ่นๆกันหน่อยมีเรื่องของการซื้อขายขีปนาวุธไทยสหรัฐนะคะการใช้มาตรา
นะฮะ <laughs>
สี่สิบสี่ ในคดีรับจำนำข้าวค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญเดี๋ยวรอติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ